ขอแบบมีผีสักตัวมายืนขวางถนนนะ สักทีจะไม่ลืมพระคุณ ขอเน้นๆกูจะชนเน้นๆเลยกูไม่หยุดด้วย มาแล้วน้องจ้า สวัสดีครับผมในเคโอเคเคโอเคเคเคเป็นซาเลกุไงชื่อชาเฮวันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม The Radio Station ตอนจบนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปของเรานะครับว่าจะเจอเทปชิ้นสุดท้ายหรือไม่ เรื่องราวจะเป็นยังไง เรามาตามเสือกกันต่อเลยนะครับผม ก่อนอื่นฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมถ้าชอบก็แชร์ออกไป แล้วเจอกัน ไปสิครับ รอพ่อแต่ริบบิ้นเหรอ เชี่ยกูว่ารถกูมีปัญหาอีกแน่เลย โอ้ย กูจะมีปัญหากับรถเนี่ยแหละ เฮ้ย หมู ชนหมูป่า ชิด หมูป่าตายกูลงจากรถได้ไหมเนี่ย เฮียอยู่ดีก็มีหมูป่าขับผ่านมาหมูจ๋าเป็นอะไรหรือเปล่าหมูหมูจ๋า ช่วงนี้หมูแพงลองไปดูหมูไม่ได้เหรอเผื่อจับมาต้มกินไง ไม่เอาเหรอช่วงนี้หมูยิ่งแพงอยู่นะเว้ย เนี่ยได้หมูแล้วเอาไปขาย ร่ำรวยเลยกูบอกเลยรวยกว่าคริปโตก็การขายหมูแล้วจะมีอีเวนต์อะไรอีกไหมเนี่ย ก็ให้มันมาเหอะ โอ้ยรถชนขอแบบมีผีสักตัวมายืนขวางถนนนะ สักทีจะไม่ลืมพระคุณขอเน้นๆกูจะชนเน้นๆเลยกูไม่หยุดด้วยมาตัวเดียวไม่กลัวกลัวมาเยอะ Come on เข้าเลยนะโอเคเข้าเลยแล้วกัน เชี่ยเสียว เสียวสลังว่า จะมีใครมาที่หน้าต่างนี้อีกไหม ข้อหาพ่อหาแม่มึงเหรอกูถามจริงเทป อันที่ หกหรือเปล่า เข้าใกล้ความจริงแล้วครับ
มาสกิเล่าเรื่องผี ขอบคุณที่เข้ามาฟังกันอีกครั้งนะครับผมผู้ดำเนินรายการโอนิกาวะมาสกิผมคิดว่าใครที่ฟังรายการครั้งที่แล้วเนี่ยน่าจะเข้าใจนะฮะ
始まりました。鬼川正樹です。前回のラジオを聞いてくださった方はわかると思うんですけど、
เราเจอจดหมาย
なんと手紙ありました。
ตอนแรกผมไม่ได้สังเกตนะครับว่าจดหมายมันขั้นกลางอยู่ที่เอกสาร
資料の間に挟まってて気づきませんでした。
เอาล่ะเรามาอ่านจดหมายของวันนี้กันเลย
ということで、今回はこの手紙読んでいきますよ。
ครั้งนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรกันนะ
前回に引き続き、今回はどのような話でしょう。
ครั้งนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเรื่องจากคุณโทโกะ
今回も毎度おなじみラジオネームとうこさんからのお話です。
ดูเหมือนว่าครั้งนี้เนี่ยจะมีอะไรอยู่ในชื่อเรื่องนะครับ
今回はタイトルのようなものもあるようですね。では早速タイトルから読んでいきましょう。
เอาละมาเริ่มอ่านชื่อเรื่องกันเลย
จุดทำไมจุดหาพ่อมึงเหรอจุดแบบนี้เดี๋ยวกูฟ้องครูอังคณานะ อย่างเก่า เอ้า What ยังไม่ทันอ่านเลยจบแล้วเหรอ เทปมันจบอย่างนี้เลยเหรอ เกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นน่ะ เขากำลังอ่านจดหมายไม่ใช่เหรอ เทปมันเสียเหรอวะ ฉันต้องหาเทปสุดท้ายให้ได้ โอเคไปหาดิ และเทปสุดท้ายมันน่าจะอยู่ที่บ้านหลายประตูนั่นแหละฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย โทรศัพท์ ใครโทรมาอ๋อไม่ใช่โทรศัพท์จดหมาย จะอ่านหรือไม่อ่านเดี๋ยวก่อนนะกูปิดประตูก่อน อ่าน อ่านจดหมายนี้ให้ดังและแกจะรู้ว่าทำไมน้องชายของแกถึงตายดังๆ อ่ะอ่านดังๆ ความมืดมนของโทนาโกะ
過去の闇、
น้องชายตัวร้อน
弟は熱く燃え、
และพี่สาวถอนหายใจ
姉は息を吐く。
โทนาโกะทำอะไรไม่ได้เลย
トナコには何もできぬ。
โทนาโกะตัวคนเดียวแล้ว
一人さなぎを
ไม่มีแสงใดในความมืดมิด
暗闇には一筋の光も見えぬ。
ที่ฉันเห็นตรงนั้นใช่ปีศาจหรือเปล่าถึงแม้ว่าฉันจะเชื้อเชิญเขาเข้ามาแต่เขาก็ไม่เคลื่อนไหวด้านแย่ๆถูกเปิดเผย
あそこに見えるは怪物か。招こうとも動きはせず、身のすらは面影をも見せぬ。先には
ไม่มีพื้นที่และสีสันอะไรอยู่ตรงหน้าเลยมีแต่กระดูกของคนเล่ร่อนคนหนึ่งที่ไม่สามารถตามกระต่ายขาวได้ทัน
島も色もなき。白き兎にはついてはいけず、さまよう者の骨一つ。
ใครที่กำลังเปลี่ยนไปฉันหรือเปล่าหรือเป็นคนอื่นถึงแม้ว่าคุณจะเอาปีศาจเข้ามาในตัวเงาในกระจกก็เห็นแต่ความมืดมิดฉันจมลง
変わりゆくのは、己か誰か、怪物か体に置こうとも、鏡に映るは暗き闇。落ちでや落ちあれ落ちずとても、
และจมลงและใช่ฉันยังจมไม่ลึกถึงก้น
行きゆく先は何もなし。
ไม่มีอะไรอยู่ที่ปลายทางของฉันโทโกะ เออ เออ เสียงอะไร เฮ้ยทำไมกูเหยียบน้ำ เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันท่วมแล้วเปิดประตูไม่ได้ ฉันกูจะตายเหรอวะเนี่ย เอาเชียติดเลยวะเนี่ย โอ้พระเจ้า ฉันจะตายอยู่ที่นี่ใช่ไหมเนี่ยโอเคโอเคยอมกูยอมอ่ะมึงมาดิ เปิดประตูก็ไม่ได้ให้กูทำไง ใครครับ อันนี้น้องกูเหรอ อ๋อสวัสดีครับ หรือว่าผู้หญิง ยังไงอยากเป็นเมียของผมคนที่ห้าร้อยห้าสิบแปดเหรอครับ อ๋อคุณโทโกะ ใช่ไหม ยินดีที่ได้รู้จัก โอเคครับกดไลค์ให้เลย อ๋ออยากจับมือเหรอครับเอ้า ทำอะไรครับเนี่ย พาผมดำดิ่งใช่ไหมครับ จมลงไป คุณโทโกะซังทำไมทำอย่างนี้ ผมไปทำอะไรให้คุณ และนี่คือแสงของอะไร มืดไปหมด ฮารุโอะตาย ฉากจบแบบสองก็คือกูตาย และหาเทปไม่ครบด้วยครับหาได้แค่หก เมื่อเช้าฉันได้ยินมาว่าเขาไปตามสืบคดีเกี่ยวกับเรื่องการตายของน้องชาย ทำไมล่ะ เรามั่นกันแล้วด้วย เขาไม่ควรตายง่ายแบบนี้ และทิ้งฉันไว้ ฉันต้องตามสืบเรื่องนี้เอาอีกแล้ว เมียกูตามสืบเรื่องกูเดี๋ยวก็ตายอีกคน ทำไมเขาถึงตาย เรียบร้อยสืบไปสืบมาตายหมดทุกคนดีแล้วครับคุณตำรวจที่ไม่สืบจะได้ไม่ตาย แล้วก็จบไปนะครับสำหรับเกม The Radio Station นะครับยังมีฉากจบอีกหนึ่งแบบมาดูกันนะครับว่าผมจะขี้เกียจมาทำต่อหรือว่าผมจะอยากทำต่อไม่ต้องลุ้นครับผม Thank you ฟื้นมาจากความตายแล้วครับ กูจะไม่อ่านจดหมายมึง เราต้องตามหาเทปอันที่เจ็ดก่อนนะครับก่อนที่จะเปิดจดหมายนี้ โอเคไปกันเถอะ มันยังเหลือพื้นที่ที่เราไม่ได้เข้าเนาะ ก็คือแถวเนี้ยข้างในเนี้ย ซึ่งเราไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยฮะ มีแค่อันเนี้ย อันเดียว เฮ้ยทำไมไฟกระพริบอะ แล้วเหมือนหัวใจเราเต้น <gasps> ตัวเฮียอะไรวะเนี่ยสไปเดอร์แมนเหรอครับสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน ใช่หรือเปล่าปปีเตอร์นั่นนายเหรอ ใช่ใช่นายหรือเปล่าปีเตอร์ โอ้ สงสัยคนอยากเป็นสไปเดอร์แมนก็เลยลอง โดดโหนใย สุดท้ายใยไม่ออกใยพัง โอเค เปิดเข้าไป เอ้าศพหาย ได้กุญแจมาเปิดแต่ศพมันหายไป ศพไปไหนอะ เฮ้ยมีขั้นบันไดด้วยอะ อ๋อให้ปีนขึ้นไปได้ ปีนขึ้นไปเลยครับ แล้วกูก็จะตกลงมาแบบไอ้ห่านั่นนะ ควายซ้ำสอง กูไม่ตกให้โง่หรอก โอ้โหอะไรวะน่ะ อุ้ยเทปอันที่เจ็ดเอาแล้วได้มาแล้วฮะ ลงไปเลยครับผมเมื่อกี้กูยังขึ้นอยู่เลยอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย คนละอารมณ์ตลกอ่ะ แล้วก็เราก็ออกไปอุ้ย ศพก็หายเหมือนกัน แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเนี่ยผมสงสัย จำบ้านที่มันมีประตูเยอะๆได้ไหมผมอยากลองไปอีกรอบอะอยากรู้ว่ามันมันมีอะไร สะดุ้ง เสียงสตาร์ทรถตกใจหมด โอเคไปเลยฮะ เลี้ยวเลี้ยว อันนี้ผมขับรถจริงๆอยู่นะฮะอ้า เชี่ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย โอ้ยอยู่ดีก็ชน เฮ้ยเธอขับไปต่อมีอะไรอ่ะ อ๋อไม่มีอะไรครับทางตัน เลี้ยวเข้าไปเลยฮะ enter แล้วทำไมเสียงรถมันดังจังวะ เนี่ยบ้านเนี้ย มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยเว้ย เข้าไป เฮ้ยนี่ไงโอ้โหชัดเจน ไฟฉายส่องลายนิ้วมือครับ เปิดตามนี้เลยอ่า แล้วเราจะเจอกับอะไร เฮ้ยไม่ใช่กูเปิดไปแล้วตายนะ แม่ง อุ้ยสุดท้ายแล้วทุกคน ประตูมันเปิดอ้าตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อคนคนขอโทษครับ ไม่ทราบว่าเป็นคุณโทโกะหรือเปล่าครับ หุย หุย โอเคเจอเจอเครื่องบันทึกเสียงครับ เก็บมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เก็บมาแล้วแล้วกูกูออกไปก่อนนะ ต้องออกทางเดิมป่ะ โอเคออกทางเดิม จะมีใครต้อนรับกูมันประตูมันเปิดที่เดิมป่ะวะ ที่ที่เดิมแหละคงคงที่เดิมขอออกนะครับ ขออนุญาต ไม่ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมครับคุณโทโกะหวังว่าเราคงพบกันใหม่นะฮะ ต้องเอาไปฟังที่สถานีวิทยุ กระจายเสียงแห่งประเทศสารขัน เฮ้ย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 รถติดติดขัดขัดอีกแล้วเชื่อเดจาวู I been to the break before อ่ะอันนี้คือรถกระแทกใช่ไหม ถึงแล้วครับผม ลง ลองเข้าหลัง ข้างหลังบ้าง มาแล้วครับผม อ่าอันเนี้ย อันเนี้ยฟังตรงไหน เฮ้ยเดี๋ยวเครื่องเล่นเทปหายหรือว่าอยู่ในตู้เย็น เฮ้ยไม่มีใครจะมาแช่เครื่องเล่นเทปในตู้เย็น เฮ้ยมาอยู่ข้างในปะ เฮ้ยใช่ปะ เฮ้ยนี่ไงมาอยู่ข้างในจริงด้วยปิดประตูก่อน เฮ้ยหรือว่าเปิดดีวะเดี๋ยวแม่งล็อกอีก โอเคลองเอา tape recorder มาก่อน ก็ใช้ไม่ได้หรอ ไอตัว recorder นี่เอาไว้ทำอะไรวะ ใช้กับคอมเหรอ มันยังใช้ไม่ได้ทุกคน อันนั้นใส่เทปไปก่อนแล้วกัน ก่อเทปทำไม เอา เอา reverse tape แล้วปิดประตูทำไมมึงปิดทำไม ได้เทปกลับมาแล้วก็ใส่ใหม่ เอา ใส่ไม่ได้ เอาทำไมใช้ไม่ได้อ่ะหรือว่าให้ไปแช่ตู้เย็นก่อน แช่ตู้เย็น ไม่ใช่ <laughs> ไข่เขาเอาเทปไปแช่ตู้เย็นกูก็งงเหมือนกันมันไม่มีที่เล่นเทปแล้วครับแล้วให้กูไปเล่นตรงไหนล่ะเล่นบนหัวมึงปะล่ะ โอ้กูหาตั้งนาน อยู่นี่นี่เอง เฮ้ยก็จะเจอ เราน่าจะต้องเอาอันเนี้ยไปแงะครับ แงะกุญแจ ที่ถังขยะ โอเคไปครับ เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยได้กุญแจมา โอ้แล้วก็มาเปิดอย่างนี้นี่เองเฮ้ย โอ้เครื่องเล่นเทปต้องใช้กับเทปเท่านั้น โอเคเรียบร้อยครับก็คือเราทำให้เทปกลับมาเป็นเทปปกติแล้วครับผมซ่อมแล้วจะเล่นเทปหรือไม่ก็เล่นดิ กูเล่นมึงก่อนเนี่ย
トナコの闇。弟は熱く燃え、姉は青き息を。
อันนี้เราอ่านไปแล้วนี่
トナコには何もできぬ。一人離れゆくトナコ。暗闇には一筋の光も見えぬ。あそこに見えるは怪物か。招こうとも動きはせず。醜い面は面影をも見せぬ。先には島も色もなき。白き兎にやついてはいけず、さまよう者の骨一つ。変わりゆくのは己か彼か。怪物傍らに置こうとも、鏡に映るは暗き闇。落ちれや落ちやれ落ちずとても、行きゆく先は何もなし。
เทปมึงพังอีกแล้ว มึงเล่นน้ำลายเหรอกูถามจริง เปิดประตู ที่มาสกิต้องตายเนี่ยเพราะเขาอ่านไอ้นี่แน่นอนเลย ฉันไม่รู้ว่าบทกวีนั้นมีพลังอะไรแต่ฉันต้องตรวจสอบมัน ฉันจะเอากระดาษแผ่นนี้ไปให้ตำรวจพรุ่งนี้ แต่ตอนนี้มันดึกมากแล้วฉันควรกลับบ้านแล้วก็รอให้ถึงพรุ่งนี้เช้า อ่าอ๋อตอนแรกเนี่ยเรา เคยอ่านจดหมายนี้ไปแล้วครับ เพียงแต่ว่า อันนี้มาในรูปแบบเทปเราเลยไม่ตายครับถ้าเกิดไปอ่านจดหมายเนี่ยถึงตายเรื่องมันเป็นจังซี่ มันบอกให้กูกลับบ้านใช่ไหม บ้านกูนี่บ้านไหนถามจริง บ้านไหน เหมือนมีหลายบ้าน ไม่มีอะไรต้องทำแล้วต้องกลับบ้านครับ ฮารุโอะเอาเทปมาให้ฉัน เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณฟังเทปนี้ คุณจะเข้าใจถึงเหตุผลว่าทำไมมาสกิถึงตาย ฉันตัดสินใจที่จะฟังเทปนั้น อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าฉันจะเล่นเทปอีกกี่ครั้ง มันก็ไม่มีอะไรออกมา ไม่มีอะไรบันทึกไว้อยู่ในเทปนี้เลย เอา ฮารุโอะเกิดอาการ panic panic เลยสัตว์ติดโควิด ใช่ เขาพึมพำกับตัวเอง มัน มันเป็นไปไม่ได้ ทันใดนั้นเองเขาก็ยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งมาให้ฉัน มาสกิตายเพราะว่าเขาอ่านสิ่งที่อยู่ในกระดาษแผ่นนี้ดังๆ ไอฮารุโอะ มึงจะให้เมียอ่านจดหมายนั่นน่ะนะ เดี๋ยวเมียมึงก็ตายหรอก มึงคิดถึงหัวอกเมียบ้างไหม คุณเมียครับ มีผัวเมื่อพร้อมนะครับ แล้วก็มีการบันทึกเทปเพื่อเก็บข้อมูล หลังจากที่ฉันได้รับกระดาษ ฮารุโอะก็เดินออกไป เขามีแววตาที่เคร่งเครียด แต่ว่า เขาพยายามจะเล่นมุกเหรอ แล้วตำรวจล่ะ มันไม่มีทางที่กระดาษที่เขียนบทกวีไว้เนี่ยจะฆ่าคนได้หรอก มึงก็ลองอ่าน มึงก็ลอง ถ้าเกิดนี่เป็นเรื่องจริง คงเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก ขณะที่ฉันกำลังมองดูกระดาษแผ่นนี้อยู่ เพื่อนร่วมงานที่อายุน้อยกว่าฉันก็เข้ามาหาฉัน ดูอะไรอยู่หรอครับรุ่นพี่ ไม่มีอะไรหรอกก็ฉันแค่ได้ยินมาว่าใครที่อ่านบทกวีนี้ดังๆจะตาย อะไรนะ มันเป็นไสยศาสตร์หรืออะไรแบบนั้นใช่ไหม นี่รุ่นพี่เชื่ออย่างนั้นเหรอ เพื่อนร่วมงานฉันหัวเราะ แล้วทำไมรุ่นพี่ไม่ลองอ่านดูล่ะ ถึงจะมีคนบอกฉันอย่างนั้น แต่ฉันก็ไม่กล้าอ่าน แน่นอนฉันไม่เชื่อเขา แต่ว่า กลัวเหรอรุ่นพี่ งั้นเดี๋ยวฉันอ่านให้นะ <laughs> รุ่นน้องของฉันหยิบกระดาษแผ่นนั้นขึ้นมา จุดทำไม เพื่อนร่วมงานของฉันอ่านทั้งหมดนั่น ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าก็โล่งใจอยู่นะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย บางทีมันอาจจะเป็นแค่การแกล้งกันเฉยๆก็ได้นะ ฉันจะพูดมันดีไหม ทันใดนั้นเอง เขาก็กรีดร้องและทรุดตัวลง เขาไม่เคยกลับมาอีกเลย และเมื่อฉันสังเกตดูกระดาษหายไปแล้ว บทกวีนั้นมันเกี่ยวกับอะไรกันนะ โอเคครับผม แล้วก็จบกันไปนะครับ เป็นการจบแบบที่หนึ่งนะครับ ก็น่าจะเป็น Good End <laughs> ไม่น่าใช่ สุดท้ายก็ตายนะ ไม่น่าอ่านเลยอีควาย โอเค ดีนะที่ภรรยาเขาเชื่อเนาะ เชื่อเล็กน้อยนะครับ ก็เลยไม่ได้อ่านนะครับ ผมคิดว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นคำสาปของโทโกะ เป็นคนคนหนึ่งที่เผชิญชะตากรรมที่น่าเศร้านะครับ ก็เลยรู้สึกว่าชีวิตตัวเองไม่มีดีไม่มีค่าสุดท้ายนะครับ ก็ดึงดูดภูตผีมานะครับผม แล้วก็ได้ผีเข้ามาในร่างนะสิ่งที่ไม่ดีสิ่งชั่วร้ายเกิดเป็นคำสาปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม The Radio Station นะครับผมขอบคุณที่ติดตามมาจนจบ ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ บ๊ายบาย